ส่วนบรรยากาศการชวนบวชของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ทางด้านพระอาจารย์ และคณะกัลยาณมิตรทีมงานชวนบวชจังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้ทำหน้าที่ชวนบวชสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช 2566 ไปตามหมู่บ้านต่างๆ ในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งบรรยากาศการลงพื้นที่ชวนบวชสามเณรเมื่อทีมงานได้ให้ข้อมูลโครงการแก่น้องๆนักเรียน ต่างก็ชวนกันค่ะ กรอกใบสมัครและตัดสินใจบวชเองอย่าง บวชกันหลายคนทีเดียวค่ะ ซึ่งผู้ปกครองบางท่านเมื่อได้รับฟังข้อมูลแล้ว เห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์มากๆ จึงได้ตัดสินใจให้บุตรหลานเข้าร่วมสมัครบวชในโครงการด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากนี้ยังได้บวชเพื่อตอบแทนพระคุณบิดามารดา ใช้เวลาว่างในช่วงปิดภาคเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด และห่างไกลจากอบายมุขค่ะ